สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้นะครับจะมาอัปเดตนะครับเส้นทางของพายุไต้ฝุ่นนะครับ หรือว่าซุปเปอร์ไต้ฝุ่นยางินะครับ ก็จะขึ้นฝั่ง ประเทศ จีนนะครับ ระหว่างเมืองฮานอยนะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ วันนี้นะครับ วันที่เจ็ดนะครับ ก็จะเข้า เกือบจะถึงคุนหมิงนะครับพี่น้องนะครับท่าขี้เหล็กนะครับ จะเข้าถูกประเทศลาวนะครับ หลวงพระบางนะครับ จะมีผลกระทบนะครับตั้งแต่วันที่เก้านะครับสำหรับประเทศไทยเรานะครับ ก็ระวังน้ำท่วมนะครับ แถวแถว เชียงรายนะครับ ซึ่งเคยมีอุทกภัยแพร่น่านนะครับ ส่วนวันที่สิบนะครับก็จะมีหย่อม ความกดอากาศต่ำนะครับ ซึ่งก่อตัวนะครับที่ ทะเลจีนใต้นะครับ ระหว่าง ทิศตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ก็จะเคลื่อน สู่ ประเทศไทย ขออภัยนะครับ ก็เคลื่อนสู่ประเทศลาวนะครับ แล้วก็ ฝั่งประเทศไทยก็จะมีฝนนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบ จนถึงวันที่สิบสี่นะครับ สำหรับเอ พายุลูกหนึ่งนะครับที่ได้ แจ้งทาง กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็พายุลูกนี้นะครับก็จะไม่เข้าประเทศไทยนะครับ ซึ่งคาดว่าระหว่างวันที่สิบสี่นะครับ ก็จะขึ้นทางฝั่ง ประเทศ จีนนะครับ หรือว่าญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ก็วันที่สิบสี่นะครับ ซึ่งการอัปเดตนะครับล่าสุดของวันที่สิบสี่ ในการดูล่วงหน้านะครับของวันที่สิบสี่ สิบห้าก็น่าจะไม่เข้าประเทศไทยนะครับหรือมีผลกระทบต่อประเทศไทยเรานะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณ ที่ติดตาม ขอบคุณที่ยังไม่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณ ทุกท่านทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ